ผู้ชมดูให้กันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ UFOCH วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม parkour ใน Roblox กันนะครับท่านผู้ชมครับ มาเลย ด่านแรกก็ง่ายๆได้ๆนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ spawn point ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยง่ายท่านผู้ชมครับ มันง่ายเกินไปเหรอ มันง่ายท่านผู้ชมครับ อุ้ย มันชื่อด่านว่า easy parkour มันต้องง่ายอยู่แล้วสิ ใช่แล้วครับมันง่ายมาก แต่ทำไมเมื่อกี้นี้ผมตาย ผมก็ยังไม่รู้สาเหตุนะครับ ว่าทำไมเมื่อกี้นี้ผมตายแล้วบอกว่า easy ครับท่านผู้ชมครับ มันก็ง่ายจริงๆนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ด่านนี้นะครับ ผมเล่นโทรศัพท์นะครับ มันจะไม่ขึ้น shift lock ให้ผมนะครับ ผมก็ถ้าท่านผู้ชมรู้นะครับว่าปรับ shift lock ให้มันอยู่ตรงหน้าจอตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ผมหา shift lock ไม่เจอในด่านนี้ครับ สงสัยนี่ด่านนี้ผมไม่มี shift lock ผมต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งแทนครับท่านผู้ชมครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็สามารถเป็น shift lock แทนได้นะครับ แต่เป็น shift lock ที่แบบจะดูแบบอึดๆอัดๆหนึ่งนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ไปแบบนี้ได้ไหม <laughs> เราอยากผ่านไปแบบ ต้องแบบทำไม easy แบบเนี้ย นะครับ อ้อ อ้อ ต่อท่านผู้ชมครับต่อ ก็มาอยู่กันด่านที่11กันแล้วนะครับ น่าจะมีหลาย part นะเนี่ย อุ้ยตก ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมเกือบตกนะเอ้ยเอาเส้นทางของผู้ชายดีกว่า ผมคิดว่าด่านนี้ต้องซูมออก โอ้ย ด่านแบบเนี้ยมันก็ด่านเมื่อกี้นะฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะครับ แต่เมื่อกี้นี้น่าให้เสียงท้ายมั่งแล้วผมเสียงท้ายทุก ชึบกระโดดหนึ่งสองสาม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 เออ ได้นะท่านผู้ชมครับ ด่านนี้ง่ายอ๋อไม่ง่ายมันก็ไม่เชิงไม่ง่ายมันคือง่ายที่สุดเลยนะครับแค่แบบเลื่อนแบบถ้าไม่ขยับก็คือแบบมันจะเลื่อน ให้พวกเรานะครับถอยหลังไปนะครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ด้านต่อไป มหาสมุทรทีวีมังกรน้อยสุด epic นะครับมาต่อไปนะกระดานที่19นะ ผมก็ไม่รู้เลยครับว่าผมจะทำถึงด่านที่เท่าไหร่นะครับ <sighs> ชุบโอ้โห ใช่ป่ะสีเหลือง ชื่อผม ท่านผู้ชมครับมาแล้วทางนี้ท่านผู้ชมแน่นอน เราเก่งอยู่แล้วครับ เส้นทางนี้ผมคิดว่าตรงนี้ก่อน เอาท่านตรงกลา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 ง ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปตรงนี้เหมือนเดิม อ๋อเฉียบจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ชึบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ชึบชึบปุย ตายเป็นเรียบร้อย นะท่านผู้ชมครับ ชึบชึบชึบ ชึบ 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 ไปที่ด่านต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ด่านนี้คือด่านอะไรเนี่ย มันง่ายสิ้นดีเลย ด่านง่ายๆ นะครับผม ชื่อก็บอกอยู่นะครับ easy parkour นะครับ ถ้าเมื่อกี้ถ้าผมเป็น shift lock ได้ผมก็ <laughs> แบบนี้เลยไหม ลองใช้ shift lock ก่อน อุ้ยเชี่ยไปหนึ่ง <laughs> ขอโทษนะที่พูดคำหยาบไปนะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ คือมันไม่ได้ไปตรงสีเขียวนะครับท่านผู้ชมครับ เขาให้โกง เขาให้โกงเอานะครับท่านผู้ชมครับ แบบเมื่อกี้นี้ ก็คนสร้างก็อย่าเพิ่งท้อแท้ไปนะครับ หนึ่งด่านพอ หนึ่งด่านพอ ด่านที่ 30อะ ถึงด่านที่ 30 ก็พอละ อุ้ย นี่คือบทลงโทษผู้ที่โกงนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อุ้ย เดี๋ยวค้าง ท่านผู้ชมครับ บายครับท่านผู้ชมครับ บาย บายนะครับท่านผู้ชมครับ